สวัสดีค่ะ มีข้อคิดดีๆมาฝากทุกๆท่านนะคะ 1. อย่ายอมให้สิ่งเก่าๆมาทำร้ายจิตใจคุณอีกต่อไป ชีวิตคนเรานั้นสั้นเกินกว่าจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ จาก โจเอล ออสตินค่ะ หากรู้สึกว่ามีสิ่งใดในชีวิตที่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ จงถอยตัวออกให้ห่าง หรือไม่ก็พยายามเปลี่ยนแปลงมันแทน การครุ่นคิดถึงสิ่งเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีแต่จะสร้างความตึงเครียด โดยไม่จำเป็นเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ท้อแท้ ให้มองหาสิ่งที่คุณสามารถตัดทิ้งไปจากชีวิตได้เป็นอันดับแรก จากนั้นเมื่อคุณสามารถละทิ้งสิ่งแย่ๆออกไปได้ คุณจะได้พบหนทางใหม่ในการก้าวเดินต่อไปค่ะ 2. อันที่จริงฉันต้องขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยละ เวลาที่มีสิ่งใดไม่ได้เป็นไปตามที่ฉันหวังไว้ ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ แต่มันก็ยังเกิดประโยชน์ต่อคุณนะ ถ้าเลือกที่จะมองสิ่งที่ดีๆ ที่ได้สัมผัสมา เมื่อใดที่คุณรู้สึกหมดแรง จงหันกลับไปมองว่าคุณมาได้ไกลขนาดไหนแล้ว พร้อมทั้งก้าวไปข้างหน้าต่อไปให้ได้นะคะ 3. จงบอกให้โลกได้รู้ในสิ่งที่คุณต้องการ แทนที่จะบอกสิ่งที่ไม่ได้ต้องการ ความรู้สึกท้อแท้อาจเป็นเพราะคุณไม่รู้สึกพอใจในชีวิตที่เป็นอยู่เท่าไหร่นัก ให้กลับมาดูวิธีที่คุณพูดคุยกับตัวเอง ว่ามันเป็นไปในแง่บวกหรือแง่ลบ คุณอาจแค่ต้องการการปรับเปลี่ยนความคิดและวิธีการสื่อสารกับตัวเอง เพื่อให้พบเจอกับเรื่องดีๆ มากขึ้นเท่านั้นเอง ลองทบทวนตัวเองดูสิ 4. จงใช้พลังที่คุณมีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ไม่ใช่เพื่อบ่อนทำลาย คนเราสามารถใช้พลังที่มีในการพัฒนาตนเองและผู้อื่น หรือจะใช้มันในการทำลายก็ได้ทั้งนั้น ดังนั้นจงเลือกให้ดี เพราะหนึ่งในทางเลือกนั้น จะนำคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่คุณวาดฝัน ในขณะที่อีกทางจะนำไปสู่ความทุกข์ ความเฉื่อยชา และไร้แรงบันดาลใจ 5. อย่าเสียใจกับอดีตเลย เพราะมันได้ผ่านไปแล้ว อย่ากังวลกับอนาคตเลย เพราะมันยังมาไม่ถึง จงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน แล้วทำมันให้งดงามจะดีกว่า เราต่างไม่สามารถควบคุมอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตได้ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราพอจะทำได้คือ ควบคุมความคิดของตัวเอง และมีหนทางเพียงหนึ่งเดียวที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขได้ก็คือ การอยู่กับปัจจุบัน 6. การพูดถึงแต่ปัญหาของตัวเอง เป็นเสมือนการเสพติดสิ่งแย่ๆ แบบหนึ่ง จงละทิ้งนิสัยนี้ทิ้งไป แล้วเริ่มใหม่ด้วยการพูดถึงสิ่งดีๆ ในชีวิตแทนดีกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกอยากยอมแพ้ ให้ลองสังเกตสิ่งตัวเองพูดออกมาบ่อยที่สุดดู บางครั้งตัวเรานี่แหละคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของตัวเอง หากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ให้มองโลกในแง่ดียิ่งขึ้น ก็ลองเริ่มพูดถึงสิ่งดีๆที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้น และมีพลังให้มากขึ้นดูสิ ขอขอบคุณเจ้าของบทความที่ป้าๆได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ